สบายดีป้าลุง พบพ้อกับสาวน้องมอสคือเก่า ตอนบ่ายๆ ป้าลุงเอ้ย แม่นบ่ายๆ และตอนเพลป้าลุง หิวข้าวแฮงแหละ
เดี๋ยวนี้บ่ายผู้แฮงเลย
บ่ายบ่ <laughs> ตอนบ่ายๆ ปิ้งแหนมป้าลุง หิวข้าวแฮงเลย ตะกี้ว่าสิแกงหน่อไม้ป้าลุง
แกงใหม่เลย
แม่น เลยสิปิ้งแหนมตำหมากถั่วให้กินก่อนป้าลุง เลยไม่ได้แกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
ถ้าเราเห็นสบายไหม
สบายดีพี่น้อง ตำบักถั่วก่อน น้องนี่อยากขี้ดื้อแน่เด้อ น้องนี่เนี่ยเด้อ
บุญยอดมันใหม่แล้วบ่นะ สบายดีป้าลุงเร็ว
เราได้ลายอยู่บ่เฮ็ดแล้วเนาะ
ไผได้นะ
อาทิตย์นี้
เราเอาในใส่ อย่าพลิกพลิกพลิก
แกงมาเต้น
บ่ทันบ่
สบายดีป้าลุง น้องมี่สบายดีป้าลุงนะแม่
น้องวีกะซอขนาดป้าลุงเอ้ย น้องวีโกซอเลย เบิ่งแม่น้องมอสตำบักถั่วป้าลุง แม่น้องมอสสิตำบักถั่วป้าลุง
ตำพริกหางเลยแซ่บปานใด
พริกดิบเนาะ
พริกดิบนี่ โอ้ รับรองเลียมือลวดเลย
จักไผสิเลียมือเจ้า
อะแทะ อะแทะ อะแทะ
นี่มด
ฮะ
นี่เบิ่ง หม่องเก็บเห็ดปวกนั่นขามห้วยมานี่
เออ
นี่นะ ได้
ตำพริกหาวป้าลุงเอ้ย
นี่ของยัง
หมากถั่วก็เอามาจากบ้านโนนสูงป้าลุง
เออ ไปหาเห็ดเด้อ เออ เยี่ยม
อ้าว หายป้าลุงเอ้ย หายตัวเฮ้ย
เห็ดออกทางโคกเนาะ บ่เห็ดเนาะ
ทางห้วย ทางห้วย
โอ้ย ว่าสิกลัวไปหาทางพุ่น เพราะว่าบ่ได้ขัว
เห็ดปวกป้าลุงเขาว่า
หวยอีปวกออกพี่น้องเอ้ย อยากไปเด้ น้ำหน้าวันแล้วจ้ะ
โอ้ เสียงไปตากุสิรู้
ถ้าแม่นบ้านไผ่คักๆ โลดพี่น้องเอ้ย คะแนน
ถ้าแม่นว่าแล้วน้ำหน้าหน่อยเนาะ เยี่ยมโดด
ยังคือใส่เกลือแม่นะ
หอยมันน่าแหลกเนาะ
นั่นแหละไปใส่เกลือ
ไปเมือบ้านโนนสูง เมือบ่
สุกแล้วบ่นางเยี่ยม
ยัง ยังบ่สุก
นางเยี่ยมปิ้งแหนม แม่น้องมอสตำบักถั่ว
ป้าลุง เมือบ้านโนนสูงนะ มาอยู่โดดขึ้นแต่ห้วยนี่สิไปหาไปเบิ่งหม่องเขาเก็บเห็ดปวก
แม่น
มันบอกลำมันเนาะ
มันหากินอยู่ มันออกลำอยู่ดอกฟ้า มันบ่ทันได้พ้นเบิดเนาะเยี่ยม
บ่ มื้ออื่นเยี่ยมไปเบิ่งติ
อันนี้ขี่รถไกลไปไกลมาที่มันจะลบ
ว้า
เนาะ สาวเขาไปลบหนึ่ง
ระบาดระบาดาเรามาทางไหน
ระวังพี่ พี่ ยังอยู่ไปที่ทางนั้น
แล้วมาทางพี่ ทางหน้าเขาสิเลย
เอามากินปิ้งแหนมพี่ว่า
มันใหม่บ่ได้เว้ย
ใหม่ก็บ่ต้องกิน
มันคือตำคักได้แม่พริกนะ
ไม่ได้นับ
พี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ว่าสิขึ้นมากินนั่นแกงหน่อไม้ก็ผักแหวนเห็นเก็บผักแหวนขึ้นมาจนล้นกับตา
ว่าสิกินแต่แซ่บๆเนาะ
ป้าผักแหวนงามงาม
ป้าก็
งามกระดี่อ่ะ
หิวข้าวเปลี่ยนใจตี
มาแล้วเห็นนั่นเอาผักแหวนขึ้นมาเฮ้ยคิดว่าได้กินแกงหน่อไม้ก็ผักแหวนเนาะ
แซ่บได้แกงใหม่ผักแล้ว
แซ่บแล้วจะแกงบ่แซ่บก็บ่แซ่บคือเก่าแหละ
กแกงแล้วคือตัวแซ่บกูเถื่อ
เดี๋ยวได้หมอนของกูบ่ได้เกินความสามารถ
ว่าซ่าน
รถเที่ยวดูนะหมด
แรกๆเขาว่าไผเด้เบิ่งไปเบิ่งมาไอ้แคทคักๆคิดว่า
ลง
คนงามใครๆก็จำไม่ได้ว่าซ่าน
ใช่
พอแดนให้ก็แดนแล้วมาค่ะก็แดนแล้วค่ะ
ไปมาเร็ว เขาไปหาลำเองคนไหน
ไปรับจ้างบ่
จริงเลยสั่นเนี่ย บวกมือลิ้นไปให้เบิร์นนะแม่
กูฮักก็เลยปะลุงเอ้ย
โอ้นั่งนี่ฮักเขาก่อน
โอ้ยฮักฮึกยักก็เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> นี่ไปเบิ่งปิ้งแหนมก่อนปะลุงเอ้ยมันสุกแล้วบ่
เนื้อขนมเนาะ
ปิ้งแหนมมันยำปิ้ง
กินนมเนาะ
ยังจังอันน่ะ คือบ่ใส่ให้เบิด
ใส่ไปได้แล้ว
จักสิข้านเห็นยังได้กี่โลด มานั่งรถกะสิข้าน เออข้าน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินเด้อปะลุง ปลาดิปะลุงกินแล้วเด้อปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้องมอดเหมือนกินแล้วแล้วก็สิมื้อ
โอ้น้องบี้ใส่ก่อนหมู่เลย
โอ้น้องมีหิวแฮง
แม่น
ไม่ไหวกินถ่ายแกงหน่อไม้
มาไว้ขึ้นมาพ่อจะเอาเด้ ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
แม่น
เอากินเอา
ไม่เห็นบ่มอมีห้องนะ
กินเลย
บ้านนุ่นสูงน้ำผัดว่าข้าน
<laughs> ปิ้งแหนมตำบักถั่วปะลุงเอ้ยแม่น้องมอดกำลังแกงหน่อไม้
ตบไม่ต่อก่อนขาเด้อยังหิว
แม่น โอ้ไปล่างมันยังมืออยู่เทิงก็มีน้ำแม่น
กินถาใครก็ถากินพี่น้อง
<laughs> กินเลิศนะ
ปลูกหญ้ากับข้าวได้เลยนะ
น่าเห็นบ่
โตเก่า
น้องบี้แซ่บบ่แซ่บเยอะ
บ่
แซ่บ
สบายดีป่าลุงและ
สบายดีปะลุงเร็ว บ่ <laughs> นั่งดีๆดิกินน่ะนั่งดีๆดิ
จ้ำเนี่ยตี้ตั้มมังถั่วนี่
เออกินข้าวเธอบ่กินข้าวได้สาวนี่นะ เธอหิวติ เออบ่กินข้าวสาวนี่
ใครอยู่บ่ป้อนก็กินเองเนาะ
กินเองก็บ่ได้ปอดจะเถื่อแล้วเขาปอดอยู่จักหน่อย
เอาเลย
ของคอยอีเฮ้ย
มานั่งพี่แล้วเว้ยมานั่งพี่แล้ว
ไปหาจะมากินเองมันนะ
พี่มานั่งพี่แล้ว
เอาใส่เบิร์ดเบาะหมอ <laughs> มอดเอาใส่เบิร์ดเบาะหมอ
<laughs>
แล้วมันลูกกับไปนี่หน่อยนะเลือดครบหน่อยใส่ความตกกันเปื่อยอะไรเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาได้เฮาอิ่มแล้วได้นี่
ไปยิงแกงใหม่ได้เนาะ
เออ
แกงใหม่บ่เนี่ย
ฮะ โอ้ยอิ่มก่อนกินได้นะแกงหน่อไม้นะ
เรียกว่าอยากแห้งก็เลย บ่แก้ลูกไม้กินนั่นน่ะผา
แจกก็กินดินางดีๆ
แซ่บ
ว่าซาน
หาใช้ของข่อยนะหาใช้ หาใช้ของข่อยนะ กินเนาะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาดำหน้าซอยน้องมอสน้องมี่คือเก่า
เนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเวลาดำหน้าเจ้าของแล้วก็หาหลอกกินเขา
เนาะ
อ่า
กินข้าวฟรี ฟรีบ่จ๊ะแคท
นี่แล้ว
บ่ได้เสียเงินแต่ว่า
ไปเสียเงิน
เบิ่งเอาสิป้อนข้าวกินเองบ่ได้เลย
เองบ่ได้
หมอกินเองได้
นะ
อืม
อ๋อ
อืม เฮ้ย
<laughs>
เก่ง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 
บอกว่าสิกินเองยัง
เอาครับข้าวให้เด้ออ้าวโอเค กินข้าวน้ำกันพี่น้อง เนาะ ถึงมาแต่ให้แต่หน้าหิวข้าว
หิวเขาหิวหนักไปเซเว่นเซเว่น
อ่า
อ่านเบิดเลยหมอว่ะ
<laughs>
เวลาอันเรากินใส่เบิดนะหมอมาถามว่าเบิดบ่หมอ
แซ่บปะ เอ้าของเก่า
เจ้าของเทียงยังบ่มีไผกินพี่น้องเอ้ย
เนาะมาเนี่ยแม่ปะน้องเยี่ยม
อาจจะแก้ลงไม้ซะก่อนกินถา
โอ้เพิ่นให้กินถ่า
เดี๋ยวว่าเพิ่นย่านบ่ได้กินแกงหน่อไม้ว่าซั่น
กินถ่า
ให้แก้ลงไม้ไร้กลัว
เฮาคุ้มให้ป้าแกงหน่อไม้พี่น้อง
สดน้ำมันหอดอยู่
กินก่อนอิ่มก่อน
มาลุงมา ครับปะ เอาขัง
ปีว่าถึงมาพอกันบ่
ระบาบ่ได้เมื่อง่ายดอกยังสีถาลงขีบไหมน้องมอดอยู่
ใช่ปะ
ระบาเมื่อนี่เมื่อปันปังถูกบ่
เพราะว่า
บ่ระบา อืม
ป้าลุงแกงหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย
มาแล้วพี่
เอาสบายด
ลงมันหอดซะก่อน
น้อีง
พี่น้อง
ลงมันหอดขี้ดินก่อน
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
ลงมันหอดขี้ดินก่อน
แกงหน่อไม้
ตูด ตูดน้องมัดจุดส่งขาดเนี่ยมื้อนี้
ลง ลงลูกลงมันหอดอย่างเสียวหายนี่
แกงหน่อไม้ป้าลุงเอ้ย
เขาเอาอาเขาเอื้อยมันมาซอยดำหน้า
แม่น
ยกที่สองพี่น้องยกแรกมาตำบักทั่วปิ้งแหนมยกที่สอง
มันมาซอยอัน
แกงหน่อไม้
เปลี่ยนขามพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้
โคตรถูกหน้า
บ่ได้เมื่อง่าย
ตัว
โน่น
ดอกเบิกคักเลย
พักแหวนป้าลุงเอ้ย
โอ้ยผักแว่นนะ
ว่านเนี่ยดำหน้าโน่นว่านนี่จังว่าลำบาก
งามอีหลี
พี่น้องเอ้ย
มันนี่อ้าวมันมาซอยก็เบื่อครับ
รอบสอง
รอบสองรอบสองเยอะเด้อไปเด้อ
โอ้โหนี่วิทย์ถูกไปบาทในวิทย์ถูก แดดน้ำน้ำต้องดูดกลางคืน
จ้างบ่
เห็ดหน้าพูดว่าทุกข์นะลุงเนาะ
เลย
เสียยุเอ้ยแคท
แซ่บ
ย่องบ่จัก
เขาก็ต้องอยู่ให้เป็นเลยเฮ้ย
นะ
อ้าว
เอ้ย
จ้างบ่เคยกินเลยบ่
แต่โตมาอยู่โนนสูงตอนยังอยู่แบบอยู่เป็น
อ่า
อ่า
บ่แซ่บก็มาแซ่บเอ้า
นุก จะไกลจะไกลแล้วก็เอื่อยมาสอยดำหน้าอีกเนี่ย ดำหน้านู่น
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
แล้วไปซื้อเรียบร้อย
ปลากระแยงน้อยบ่นี่คือหอม
มันยังเอาผักขนม
เดือนหน้าอยู่หายทั้งตะกร้าปะลุงเลยเดือนหน้าบ่หลายซ้ำ
พี่น้อง
เดี๋ยวหน้าหาให้บ่
เดี๋ยวเขาเรียกไปว่าอยู่
เอาก็ว่า มาต่อต้นนู่นนี่ผ่านไปอ่ะ
มันบ่นะบ่อยากเละเอาไว้อันนี้ยายบ่มีคลิป
แม่ความโตเฮ้ย น้ำมือละให้ได้เยี่ยม
แม่น
หาย
หาเฮ็ดปวกเด้ตอนเช้าก็ลงหายหนึ่งก็หาเฮ็ดปวกตอนแรกก็ลงลกกามื้อเช้าดำว่าซั่น
ต้องมาปวดให้ปวด
อืม
พอเห็นกลางคืนก่อนพอที่
เห็นแล้วแพงไว้ข่อยพอเอายังไปอ้อมไว้โลด ตื่นมาข่อยไว้
เห็นบ่ปีได้เอามานำตาเลิกก่อนที่แจ้ง
อืม
<coughs> ไปเยื่อง
บัดพอไปมื้อเช้าเบิดเจ้า
นะคะตอนเสาร์
อืม
เนาะตอนเสาร์
พอเห็นมันกำลังโผล่กลางคืนผมมา
อืม
บัด
แจ้งไปเยื่องเก็บ
ไปแต่ที่สองบ่เห็นซ้ำเห็นแต่ห้อยเขาเอา
ดำหน้าหญ้าตื่นมาเมื่อพุทธ บัดแม่ไปเบิ่งอีลุงเอาลุงโผล่เอาฮะ ขึ้นมาหลังเนาะ
แต่มอหน่อยเห็นอยู่
นี่ ต้องเอาแบบนี้มัด
ฮะ
คันลุงไปเยี่ยงพ่อเราก็ให้เราโทรมาบอก โทรบอกเจ้า
โอ้เขาบ่เคยไปทางใด ว่าบ่ฮู้จักหม่องเราเห็นซ้ำ
อืม
นี่ส่งเราเนี่ย
อืม
ตรงนั้นลุงเอียนเนี่ยมันคนออกเฮ็ดปวกส่วนนี้
จะลาดลงไปหาเราโลด
มันหมู่ ช่วงนี้คนบ่ค่อยเยื่อง
เป็นเยอะยังกลางคืนนะไปถ่ายรถ
อืมยังคักเลย
แห้งก็เห็นดีกว่ายามกลางเว้น
ต้องเว้นไปเห็นมาคืนเห็นงาน
ยังกลางเว้นนะคนหาลาย
อืม
บวกเอาเลย
พี่ลุงพี่ได้ได้ได้
ถ้าเป็นเยอะยังกลางคืนนะคะจักจาน
โอ้นี่นะ
เฮ็ดปวกนะ
มันขาวเด้อกลางคืน
ตอบไพ่บ่ปะ
เห็นง่ายพร้อมระเบา
ตอบแสงไฟเฮ็ดละงูแหงคัก
เห็นเบิดกุดอก
เผาเมื่อหาสากคมมาก่อนนะเว้ยตีหนึ่งตีสองออกล่า
ว่าง่าย ตีนมันขึ้นนวิดดินให้เยื่องเห็นง่ายเอา
อื
ขาวมามีเลย
ม
ถ้าบ่ท่านโพนี่เห็นแต่หัวมันบ่เห็น
อ๋อ เขาเบาง่ายไพ่เขาตอบตีนมันเนาะ
โดยขาวมามากเลยครับ
ตีน ตีนเรียกเนาะ อืม
โอ้โห
เฮ็ดละงูแห้งคักมันเห็นคัก
สมัยมันบ่ค่อยว่า
ไม่มัน
สมัยมัน
ทำไมเยอะ
ที่ละงกก็จะบ่ได้กินดอกบาน
อืม
เขาเลือกกินแล้วกลางคืน
อื
เออ
เอาแต่ไข่มันมากินเนาะ
ม
คูณห้ากลางเว้นนี่ห้อยยามมาเช้านี่เอาเบิด
อืมนั่นแหละปะ
ยันบ่ได้ค่ะ
เนี่ยบ่ได้
มันบ่ร้านนี่บ่ว่าแดะตำนาน
ฮอดนี้น้องมอสจะขอลาปิดคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แต่ว่า
ออก
ช่องน้องมอสแน่เด้อป้าลุง
ออกออก
สิหาเมื่อให้ เขาอ่าน